ขูดจนเละหมดเลยดู นั่นรอยทั้งนั้นเลย รอยขูดทั้งนั้นเลยดูดิ นี่รอยกุญแจรถนะ อืม เนี่ยนะ อืม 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 รอยเต็มไปหมดเลย อืม เนี่ย แย่เลยเป็นแบบนี้ นี่ก็รอยทุบ รอยทุบกับขวดเนี่ยเนี่ยรอยทุบกับขวด โอ้แย่ว่ะไม่พอใจอะไรกันทำไมไม่บอก มาทำกันอย่างนี้น่าเกลียด บอกเลยบอกผมเลยผมนักเลงพอ จอดรถไว้ที่หมู่บ้าน เอื้ออาทรบ้านผมก็อยู่ข้างในนั่น แต่ว่า มีมือดีมาขูดรถผมหมดเลย ผมอยากรู้ว่าผมทำอะไรให้ หรือผมไปจอดเกะกะคุณหรือเปล่า เวลาผมกลับบ้านก็เรียกบอกผมหน่อย ผมจะได้แก้ไข เพราะผมก็ซื้อบ้านเหมือนกับพวกคุณอยู่ข้างในนั่นน่ะ มีอะไรก็บอกกล่าวกันได้อย่าไปขูดรถอย่าไปทำเพราะรถมันเป็นเครื่องมือหากิน สิ่งที่เขาหวงแหนกัน คนไหนทำก็ช่วยบอกผมหน่อยว่าผมทำผิดอะไร บอกกล่าวผมหน่อย ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับ ช่วยบอกผมหน่อย ผมพร้อมที่จะรับฟังที่คุณพูด ตอนเย็นผมกลับเรียกคุยกับผมหน่อย ว่าผมทำผิดอะไร โอเคนะ ขูดจนเละหมดเลยดู นั่นรอยทั้งนั้นเลย รอยขูดทั้งนั้นเลยดูดิ นี่รอยกุญแจรถนะ อืม เนี่ยนะ อืม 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 รอยเต็มไปหมดเลย อืม เนี่ย แย่เลยเป็นแบบนี้ นี่ก็รอยทุบ รอยทุบกับขวดเนี่ยเนี่ยรอยทุบกับขวด โอ้แย่ว่ะไม่พอใจอะไรกันทำไมไม่บอก มาทำกันอย่างนี้น่าเกลียด บอกเลยบอกผมเลยผมนักเลงพอ จอดรถไว้ที่หมู่บ้าน เอื้ออาทรบ้านผมก็อยู่ข้างในนั่น แต่ว่า มีมือดีมาขูดรถผมหมดเลย ผมอยากรู้ว่าผมทำอะไรให้ หรือผมไปจอดเกะกะคุณหรือเปล่า เวลาผมกลับบ้านก็เรียกบอกผมหน่อย ผมจะได้แก้ไข เพราะผมก็ซื้อบ้านเหมือนกับพวกคุณอยู่ข้างในนั่นน่ะ มีอะไรก็บอกกล่าวกันได้ อย่าไปขูดรถ อย่าไปทำ เพราะรถมันเป็นเครื่องมือหากิน สิ่งที่เขาหวงแหนกัน คนไหนทำก็ช่วยบอกผมหน่อย ว่าผมทำผิดอะไร บอกกล่าวผมหน่อย ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับ ช่วยบอกผมหน่อย ผมพร้อมที่จะรับฟังที่คุณพูด ตอนเย็นผมกลับเรียกคุยกับผมหน่อย ว่าผมทำผิดอะไร โอเคนะ